Cirkul กระบอกน้ำใช้ซ้ำมาพร้อมตลับรสชาติเปลี่ยนน้ำดื่มธรรมดาให้เป็นรสชาติอื่นๆได้ ผู้ก่อตั้งคือแอนดี้และกาเลตเพื่อนร่วมทีมฟุตบอลที่วิทยาลัย ซึ่งจุดเริ่มต้นของธุรกิจมาจากที่พวกเขารู้สึกหงุดหงิดและเบื่อเวลาที่เทผงเครื่องดื่มเกลือแร่ลงในขวดเพราะด้วยปากขวดที่มีช่องที่แคบมาก พวกเขาเลยคิดจะลองสร้างอะไรใหม่ๆขึ้นมา จนกาเลตก็เกิดไอเดียว่าถ้าแค่มีอะไรมาใส่ขวดแล้วดื่มได้เลยไม่ยุ่งยากไม่เลอะเทอะมันจะเป็นไปได้ไหม ซึ่งความคิดนี้ไม่ใช่สิ่งที่ใหม่ทั้งหมด เพราะก่อนหน้านี้ก็มีแบรนด์ที่ทำเม็ดเกลือแร่ละลายน้ำหรือผงเกลือแร่แบบซองขนาดเล็กพอที่จะใส่ปากขวดน้ำได้ แต่พวกเขาก็ยังเชื่อว่าจะสามารถทำอะไรที่แตกต่างจากเดิมได้ เมื่อได้ไอเดียแล้วพวกเขาจึงได้เริ่มทำต้นแบบ Cirkul กระบอกน้ำใช้ซ้ำกับตลับรสชาติที่จะเปลี่ยนจากน้ำเปล่าเป็นรสชาติต่างๆ ได้ โดยจะไม่มีแคลอรี่และน้ำตาล ซึ่งก็ถือว่าเป็นสินค้าที่ไม่เคยมีมาก่อน และหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ตัดสินใจที่จะส่งไอเดียของพวกเขาเข้าประกวด ในการแข่งขันสตาร์ทอัพของมหาวิทยาลัยในปี 2013 และพวกเขาได้รางวัลรองชนะเลิศพร้อมรางวัล People Choice และได้เงินรางวัล 16,000 ดอลลาร์ หลังจากเรียนจบพวกเขาก็ได้พัฒนาผลิตภัณฑ์นำเสนอแนวคิดกับนักลงทุน และหาวิธีการจัดการด้านการผลิตและการตลาด แต่การเริ่มต้นธุรกิจหลังเรียนจบโดยไม่มีประสบการณ์มาก่อนก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเสมอไปทำให้พวกเขาต้องหางานอย่างอื่นเพื่อมาหาเลี้ยงตัวเองและ support ธุรกิจนี้ โดยระหว่างปี 2017 ถึงปี 2020 แบรนด์สามารถดึงดูดนักลงทุนได้บางส่วนจนสามารถระดมทุนได้ราว 7.5 ล้านดอลลาร์ จากการระดมทุน 2 รอบ ซึ่งในปี 2018 สินค้าของพวกเขาได้วางขายเป็นครั้งแรก แต่ก็ไม่ได้เป็นกระแสอะไรมากมาย ในช่วงปี 2020 ถึงปี 2021 เรียกได้ว่าเป็นจุดเปลี่ยนของแบรนด์ เพราะมีคลิปที่คนซื้อสินค้าไปแล้วรีวิวลง TikTok จนทำให้เป็นกระแสไวรัล ซึ่งนั่นทำให้แบรนด์ได้รับความสนใจในวงกว้างขึ้น และได้รับความนิยมมากๆ และต่อมาในปี 2022 พวกเขาได้วางขายในร้านวอลมาร์ทที่สต็อกสินค้าสำหรับขายใน 7-8 สัปดาห์ แต่สินค้ากลับขายหมดภายใน 1 สัปดาห์ และได้เป็นหนึ่งสินค้าที่ขายดีที่สุดในหมวดเครื่องใช้ภายในบ้านของวอลมาร์ท โดยในปีเดียวกันบริษัทถูกประเมินมูลค่ากว่า 1,000 ล้านดอลลาร์ และปีนี้ในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแบรนด์ยังได้ทำโฆษณาในงานซูเปอร์โบว์อีกด้วย ในปัจจุบัน Cirkul มีพนักงานกว่า 1,000 คนมีรสชาติให้เลือกกว่า 100 รสชาติ มีกระบอกน้ำให้เลือกหลายรูปแบบ และบริษัทยังสามารถระดมทุนได้มากกว่า 100 ล้านดอลลาร์